สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel นะคะ เพื่อกำลังดูแนวทางค่ะ สรุปแนวทางค่ะคุณผู้ชม อยากสรุปแนวทางลาวพัฒนาที่ปังๆ ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันค่ะคุณผู้ชม ยามใดก็บ่ได้สรุปจักเทื่อค่ะคุณผู้ชม มีแต่เอามาเสนอเป็นคู่ๆ กันเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชมก็เลยเบิ่งบ่ทั่วค่ะ จากที่เคยลงคลิปใครของใครของแต่ละเซียนนะคะ คุณผู้ชม จินตนาก็เอามาร่วมกันจังซี้ไหมคะ รวมก็รวมแค่เซียนสองเซียนนะคะ เบิ่งบ่ทั่วตาค่ะคุณผู้ชม เบิ่งบ่ทั่วตาอีหลี <laughs> เบิ่งทั่วปะค่ะคุณผู้ชม เอาของไผกับของไผมาลงก็บ่รู้ รอเบิ่งซี้นะคะ มันเสียเวลาค่ะ จินตนาจะสรุปแล้วก็จะลงคนละเซียนค่ะ คุณผู้ชมชอบเซียนไหนก็ตามดูเซียนนั้นนะคะ จะพยายามเอาเวลามาทุ่มเทค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเวลาที่ผ่านมาไม่ทุ่มเทไปหลายอย่างค่ะคุณผู้ชม จับปลาหลายมือเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็ได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้เป็นวันที่ 5 ตุลาคม 2567 เป็นวันเสาร์เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะคุณผู้ชม มีเวลาได้ดูอีกหลายวันค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะทยอยลงนะคะ วันนี้จะลงลาวพัฒนาของแต่ละเซียนลงไปก่อนค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามีเวลาว่างเนาะค่ะ จากมื้อเช้าค่ะคุณผู้ชม ตื่นมาสายๆ เพราะเมื่อวานวันก่อนเดินทางค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานเนาะค่ะ เมื่อวานวันศุกร์จนลืมมื้อค่ะคุณผู้ชม บัดทีนี้จินตนาเวียนหัวมึนแล้วก็ง่วงนอนมากค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าไม่สบายนะคะ ค่ะ ไปศรีนครินทร์กลับขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม จากหนองบัวลำภูไปก็ 100 กว่ากิโล ไปกลับค่ะคุณผู้ชม แล้วก็น้ำในหูไม่เท่ากันค่ะคุณผู้ชม มันก็ทำให้เวียนหัว มันเฮ็ดให้วินค่ะ บ้านเฮาเอิ้นวินเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็เลยมึนๆ จักหน่อยค่ะเนาะค่ะ อันซื้อเลขลาวก็บ่ถืกค่ะคุณผู้ชม บัดทีนี้กะเลยค่ะคุณผู้ชม เหมือนลืมข่าวไปเลยค่ะ เหมือนลืมข่าวไปค่ะคุณผู้ชม เอาเว้าบ่ถืก <laughs> ลืมข่าวไปเลยว่ามื้อใดเป็นวันใดเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ บัดทีนี้จินตนาลืมมื้อค่ะ หลงมื้อค่ะคุณผู้ชม บ่แม่นลืม หลงไปค่ะนะคะ ด้วยสมองมันเบลอๆ ค่ะคุณผู้ชม ด้วยเฮาเมื่อยเฮาเพลียเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เลยอยากสรุปแนวทางลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม สาเหตุที่บ่ได้สรุปก็เพราะว่าแต่เช้าแต่เมื่อคืนเนาะค่ะ มันเมื่อยค่ะคุณผู้ชม กลับมาปวดหัวอย่างจังค่ะ ก็เลย เอา มื้ออื่นจั่งสรุปเถาะว่าซั่นค่ะ มื้อเช้าเลยตื่นสายค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะ อิสระเนาะค่ะเนาะ อยู่คนเดียวก็อิสระแบบนี้แหละ อยากนอนยามใดก็นอน อยากตื่นยามใดก็ตื่น เป็นจั่งใดบาดนี้ บ่ได้เวียกได้งานเนาะค่ะ ก็เลยจะสรุปตอนค่ำนี่แหละค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ยังเหลือวันอาทิตย์อีกหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ยังเหลือวันจันทร์อีกทั้งวันค่ะคุณผู้ชม ยังมีเวลาได้ดูอยู่นะคะ จินตนาก็เลยจะสรุปตอนแลงดีกว่านะคะ อันนี้คิดคือกันบ่ล่ะคะคุณผู้ชม คันบ่คิดคือกันกะเวลาว่างบ่ตรงกัน สิมาเบิ่งได้จั่งใดบัดนี้ค่ะ มันก็เป็นธรรมดาค่ะ เอา พยายามว่างค่ะ สิได้เห็นแนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะ ว่ามีของผู้ใดเข้าแน่ อยากโชว์ค่ะ คุณผู้ชมอยากโชว์นะคะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะ อุ้ย เกือบสามตัวแตกค่ะคุณผู้ชม จินตนาแตกทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็ของหลายๆเซียนค่ะ ที่เข้านะคะ มีหลายเซียนเข้าค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนา มีผู้หมานผู้ปังบ่น้อค่ะ เบิ่งแนวทางแล้วนะ จินตนาอุตส่าห์ฟ้าวลงให้เด้ ลงตั้งแต่วันพฤหัสพุ้นนะ วันศุกร์ตอนเช้าก็ได้เบิ่งกันแล้วเนาะค่ะเนาะ แหกคนเบิ่งบ่ถึง 50 คนค่ะ เราสิเห็นได้จั่งใดค่ะ พี่น้องบ่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แนวทางแตกกระดอกกระเดือก เป็นตาเสียดายเนาะค่ะ คุณผู้ชมที่ไปตามแต่เซียนดังๆ เลขหลายๆ สิแหมค่ะ เราอันเซียนที่เลขตัวเลขหน่อยๆ แล้วก็เข้าดีนะ พวกคุณผู้ชมก็บ่เบิ่ง เบิ่งให้ทันจักบาทแน่ค่ะ คุณผู้ชม เอา เดี๋ยวจินตนาจะเอาให้เบิ่งค่ะ สรุปนะคะ คุณผู้ชม ทางช่องจินตนา Channel ติดตามเอาไว้ค่ะ คุณผู้ชม ติดตามอย่างเดียวบ่เห็นเด้อค่ะ คุณผู้ชม มันไม่เด้งขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ กดติดตามอย่างเดียว เราต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือไม่ก็ถ้าขี้คร้านกดกระดิ่งแจ้งเตือน รำคาญว่ามันขึ้นมาดูเนาะค่ะ ลงคลิปใดก็ขึ้นมา ขึ้นมาจั่งซี้นะ ก็เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราชอบวิดีโอไหนนะคะ เราก็กดไลค์ไว้ค่ะคุณผู้ชม กดถูกใจเอาไว้ค่ะ กดไลค์ครั้งเดียวคุณผู้ชม มันเหมือนกับว่าเราชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาคราวหน้าให้คุณผู้ชมได้เห็น ถ้าจินตนาลงลาวพัฒนา คุณผู้ชมมักสินะคะ อาจจะได้เห็นโลดเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งค่ะคุณผู้ชม กดติดตามไว้แล้ว ถ้าไปเบิ่งค่ะ ว่าแนวทางสิเข้าบ่เนาะค่ะ มื้อนี้สรุปให้เบิ่งแล้ว เดี๋ยวจะลงคลิปแต่ละคลิปละคลิปของวันจันทร์ให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ แต่คลิปนี้ดูของวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนนะคะ คุณผู้ชมไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ <coughs> วันที่ 4 ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม 4 ตุลาคมเป็นวันศุกร์นะคะ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ แอดจินตนาเองค่ะ คุณผู้ชมให้วิ่ง 9 กับ 6 จินตนาเลยบอกว่าระวังเด้อค่ะ 9 กับ 6 มันจะมาด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมก็ทำเครื่องหมายเอาไว้สอนชี้ให้ลงให้ดูค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ดอกจันให้ด้วยค่ะ แล้วก็มาเน้นตัวแดงๆ ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันนะ เข้าบนล่างค่ะ คุณผู้ชม 96 ยังไม่พอ ตัวบักใหญ่เนาะค่ะ มาเฮ็ดตัวน้อยๆ สีแดงๆ ไว้นี่อีกค่ะ คุณผู้ชม พอสะดุดตาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของแอดจินค่ะ คุณผู้ชมเข้า 63 นะคะ ผลออก 36 นะคะ คุณผู้ชมลืมแจ้งผล โอ้ย ดีใจแฮงหลายเนาะ อันเกือบสามตัวแตกค่ะ คุณผู้ชมเนี่ย โอ้ย นี่ เกือบสามตัวเนาะค่ะ เอาตามต่อเด้อค่ะ คุณผู้ชมของแอดจินค่ะ มือใหม่หัดขับนะคะ คุณผู้ชม ผลออกเมื่อคืน 96 แล้วก็ 636 เนาะค่ะ 636 ค่ะคุณผู้ชม เข้าค่ะคุณผู้ชม บนล่างเลยนะคะ เข้าบนล่างเลย ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ของแอดจินเนาะค่ะ ตามไว้ค่ะคุณผู้ชม ค่าเทื่องวดหน้าเข้าอีกเนาะค่ะเนาะ รอถ้าเบิ่งงวดวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม เอาถัดไปค่ะคุณผู้ชม ถัดไป ค่ะ เซียนหนุ่มภูพานค่ะ โอ้ย พระเอกของช่องค่ะคุณผู้ชม ตะกี้เข้าบนเข้าล่างเนาะค่ะเนาะ อันงวดนี้ก็เลยเข้าแต่บน เอ้ย เข้าแต่ล่างค่ะคุณผู้ชม บนไม่มานะคะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้วิ่ง 8 กับ 9 เนาะค่ะเนาะ ให้ 96 ตรงๆ ค่ะคุณผู้ชม โอ้ เสียดายค่ะเนาะ อาจจะมีล่างด้วยค่ะคุณผู้ชม เนี่ย เอา 8 มาใส่เฮ็ดหยังสินะ เว้ย เอาค่ะ ตามต่อค่ะคุณผู้ชม อันนี้ของหนุ่มภูพานค่ะ เคยแตกบนแตกล่างนะคะคุณผู้ชม หลายครั้งมากแล้วด้วยค่ะ ตามไว้ค่ะคุณผู้ชม ผู้ใดบ่เข้ามาเบิ่งจะบ่เห็นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งซื่อๆ บ่กดถูกใจไว้จะบ่เห็นวิดีโอค่ะนะคะ ไม่ต้องกดติดตามก็ได้ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าให้กดวิดีโอ กดถูกใจนะคะเนาะ ของลุงส่งกอดคอกันเลยค่ะคุณผู้ชม แต่จับคู่ให้เพิ่นจับบ่ใส่กันเนาะค่ะเนาะ อันนี้น่าจะเป็น 36 เพิ่นเก่า 39 ซะ 86 คือบ่สลับกันไปซะสนะเนาะ เสียดายมากเลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยเอามาสลับกันนะคะ ของลุงส่งก็เลยสองตัวไม่เข้า สามตัวไม่เข้า แต่เข้าตัววิ่งรูดค่ะคุณผู้ชม เข้า 9 กับ 6 ตัววิ่งของเพิ่นสุดยอดค่ะคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆ ค่ะ แนวทางของเพิ่นคือตัววิ่งรูดนะ ผู้ใดจะซื้อแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชม จะนำไปลงทุนให้มาดูเลขวิ่งของลุงส่งเลยค่ะ เลขวิ่งบ่หลุดจักเทื่อค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ตัววิ่งน่ะนะ เฮาจะได้ตัวที่ว่า เอ๊ะ แทนที่เฮาจะใส่ตัวนี้ เฮากลับผิดหวังไปจังซี้นะคะ แต่ถ้าเราคิดได้ว่า เออ มาจับใส่ของเพิ่นจังซี้นะ จะไม่ผิดหวังเด้อค่ะคุณผู้ชม เอาตามต่อค่ะ อันนี้แนะนำกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ส่วนของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ ให้วิ่ง 6 กับ 2 เข้าแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม โอ้ น่าสิเป็น 3 เนาะอันนี้นะคะ แต่มันเป็น 4 ไปนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้ก็เป็น 83 ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม จับคู่ไม่เข้า เข้าตัววิ่งตัวเดียวค่ะ เข้า 6 ตัวเดียวค่ะคุณผู้ชมนะคะ เอาค่ะ ของเซียนอุดรก็ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม ให้ 8 กับ 0 ค่ะ ไม่เข้านะคะ ผลออก 96 แล้วก็ 636 นะคะ ค่ะ ของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชม ของเพิ่นเดินดีค่ะคุณผู้ชม ของเซียนอ้ายก็เดินดีคือกันค่ะ จินตนาเฮ็ดของเพิ่นหมองๆ หกๆ ค่ะคุณผู้ชม คืออยู่ในป่านี่เนาะ อันหมึกซ้ำกันค่ะคุณผู้ชม มันซ้อนกัน กระดาษทับกัน ให้วิ่ง 9 กับ 5 ค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 9 กับ 5 เพิ่นจับคู่ให้ 96 เนาะค่ะ เอ้ยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ คุณผู้ชม ติดตามไว้ค่ะ เซียนอายค่ะ คุณผู้ชม เซียนไม่ดัง แต่ปังทุกงวดนะคะ บอกไว้ก่อนค่ะ คุณผู้ชม เอาไปต่อค่ะ แล้วก็ของปู่นะคะ ปู่ 07 เคยต่อเนื่องเลยค่ะ คุณผู้ชม เคยเข้าต่อเนื่อง เข้าต่องวดนะคะ เข้าต่องวด หลายงวดค่ะ คุณผู้ชม ห้างวด หกงวดค่ะ แล้วก็หลุดไป นี่มีงวดนี้แหละค่ะ หลุดค่ะ คุณผู้ชม ตามต่อเด้อค่ะ ของปู่ 07 กับสุดยอดคือกันค่ะ คุณผู้ชม ให้แนวทางมาหน่อยๆ เนาะค่ะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ประหยัดงบไปตั้งเยอะค่ะ คุณผู้ชม บนเป็นบนอีหลีค่ะ นะคะ ตามเบิ่งย้อนหลังก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม ถ้าบ่มั่นใจนะคะ ถ้าบ่เชื่อจินตนาเว้าก็ไปย้อนเบิ่งค่ะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ปู่โคราชก็เช่นกันค่ะ คุณผู้ชม บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมเห็นบ่ เพิ่นให้ 8 บน 9 ล่าง มันออก 96 ล่างค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า เพิ่นให้ 99 เนาะค่ะ ถ้าเพิ่นบอกว่า 9 หมุนตีลังกาสักหน่อยหนึ่งอะเข้าอะค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ แนวทางก็เป็นดังที่เห็นนี่แหละค่ะ คุณผู้ชม ตัววิ่งไม่หลุดก็ถือว่าเข้าเด้อค่ะ คุณผู้ชม ไม่ใช่หลุดหายจ้อยไปเลยนะคะ อ๋อค่ะ ผู้สุดท้ายสงสัยอาจารย์ยอดแน่ๆ เลย อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ก็กอดคอกันค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นไก่มา 99 ตรงกันกับปู่โคราชเลยเนาะค่ะเนาะ จินตนาเว้าแต่ในคลิปอยู่ เพราะว่าเพิ่นลงคู่กันค่ะ เห็น 99 เพิ่นชนกัน จินตนาก็เลยมาจับเพิ่นใส่กันเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยตรงกันที่ 99 แต่ว่าผลออกไม่ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่นมาจับ 37 ปานนั้นว่าวิ่ง 9 กับ 6 เอา 7 มาแต่ไสเนาะค่ะ แทนที่สิเป็น 93 936 ไปจั่งซี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เสียดายเนาะค่ะ อาจารย์ยอดเพิ่นจับผิดนะคะ จับคู่ให้ผิดนะคะ เอาตามต่อค่ะ คุณผู้ชม งวดสิมานี่ค่ะ วันจันทร์ ขอให้ปังค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ